อ่ามีแม่เป็นไตระยะที่สี่นะคะ คุณแม่เนี่ยอายุประมาณหกสิบสี่ปีนะคะ พี่ก็ถามว่าไตระยะสี่เนี่ยค่า จี เอฟ อาร์ คุณแม่เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ขอคุณหมอมา แล้วก็ผมเห็นรีวิวหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยสนใจอูมิกับฮาร์ทนะคะ เขาก็เลยสั่งไปนะคะ เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ไปหนึ่งชุดนะคะ ก็คือมีอูมิหนึ่งกล่องฮาร์ทหนึ่งกล่องนะคะ พี่ก็อ่าไลน์ไปถามนะคะว่า อ่าทานไปสักประมาณห้าถึงเจ็ดวันเนี่ย คุณแม่เป็นยังไงบ้าง มีอาการอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าดีขึ้นครับ จากที่แกแบบหายใจไม่ค่อยออก หรือว่ามีอาการบวมเนี่ย ก็ดีขึ้นนะครับ แต่ว่า คือผมก็มีคำถามครับว่าแม่ผมอ่ะจะค่าไตเนี่ยฟื้น เร็วอีกประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ต้องทานเจลนานเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถามพี่ พี่ก็บอกว่าตรงนี้เนี่ยเราจะวัดได้จากผลเลือดนะคะ แล้วก็การคุมอาหารนะคะของเราร่วมด้วยนะคะ เพราะว่าของพี่เนี่ยมันเป็นอาหารแล้วก็จะไปฟื้นฟูเซลล์ที่มันเสื่อมโทรมเนี่ยให้แข็งแรงแล้วก็ต่อต้านโรคได้นะคะ แล้วก็ ที่สำคัญเราต้องร่วมด้วยกับการคุมอาหารอย่างเข้มงวด ถ้าไม่อยากให้คุณแม่ฟอกไตนะคะ ซึ่งก็ผ่านไปประมาณเดือนหนึ่งนะคะ น้องเขาก็สั่งไปอีกชุดหนึ่งนะคะเขาก็บอกว่าอ่าเดี๋ยวผมจะพาแม่เนี่ยไปตรวจอีกทีนึงแล้วผมจะส่งผลเลือดมาให้นะครับว่าอ่าค่าเลือดเนี่ยมันดีขึ้นมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าพี่ยังไม่ได้รับผลเลือดตอนที่เขาไปอ่าที่ไปหาหมอครั้งแรกเขาไม่ได้ขอคุณหมอมานะคะ
ค่ะ
น้องก็คือแบบเป็นกังวลคือไม่อยากให้แม่เนี่ยฟอกไต เพราะว่าเขาเพิ่งอายุสามสิบนะคะ เป็นชาวกำแพงเพชรแล้วก็น่ารักมากนะคะ แบบเอาใจใส่คุณแม่ดีมาก เพราะว่าเขาเนี่ยไม่อยากให้แม่เนี่ยอ่าไปฟอกไต เพราะเขาเห็นคนที่ไปฟอกไตแล้วเนี่ยมันทรมานมาก แล้วก็เขาก็เลยสรรหานะคะ สารอาหารที่ดีๆ แล้วก็แสดงว่าถ้าเขาสั่งชุดที่สองเนี่ยแสดงว่าผลลัพธ์ดีมากนะคะ ก็เลยมีการสั่งอูมิกับฮาร์ทเนี่ยไปอีกหนึ่งชุดนะคะ แล้วก็เขาจะไปตรวจผลเลือดอีกครั้งเนี่ยวันที่สิบเก้านะคะ พี่ก็แนะนำให้เขาขอผลเลือดออกมานะคะ ว่าเราสามารถขอคุณหมอได้เพื่อที่จะมาดูแลคุณแม่ของเราที่ ป่วยเป็นไตระยะสี่เนี่ยดูว่าเนี่ยเราคุมอาหารถูกทางไหมแล้วเราแบบเข้มงวดกับการทานอาหารตรงนี้เนี่ยถูกต้องหรือเปล่า แล้วก็ให้ทานเจลวันละสองซอง คืออูมิหนึ่งซองนะคะ ก่อนนอนแล้วก็ฮาร์ทนะคะ ตอนเก้าโมงหลังอาหารนะคะ ก็เลยทำให้คุณแม่ของน้องเขาเนี่ยสุขภาพดีขึ้น ต้องขอบคุณนะคะ อูมิกับฮาร์ทมากๆเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่ละมุนมากๆเลยค่ะแล้วก็ยินดีกับคุณลูกค้าด้วยนะคะที่ เจลของเรานะคะก็ดูดซึมได้ดีนะคะทำให้อาการทั่วไปของคนไข้นะคะหรือว่าทำให้สุขภาพชีวิตเขาดีมากยิ่งขึ้นนะคะเราก็ยังไม่ต้องถึงกับว่ารอผลตรวจเลือดก็ได้แต่ว่าคนไข้ก็ได้รับรู้ถึงความรู้สึกว่าทานแล้วมันดีขึ้นนะคะก็ยินดีกับคุณลูกค้าด้วยค่ะ